นี่ไงไฟเนี่ย สวัสดีจ้า ตอนนี้เด็กๆมาถึงบ้านกันแล้วนะคะ เอา ยาในกระเป๋าให้หน่อยสิ ยาแล้วก็กล้วย
คุณเพื่อน
สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็นนะคะ น้องงามโชคไปอาบน้ำมาถึงบ้านแล้วเนาะ ตอนนี้คุณแม่ก็จะให้น้องกินยานะคะ ไม่ใช่ ตัวที่เป็นสีฟ้านะลูกเม็ดสีฟ้า ตอนนี้จะให้น้องกินยาต้านนะ ยาต้านไวรัสเนาะ ครับ
เดี๋ยว
ครับผม เพราะว่าเวลาที่คุณหมอกำหนดอะละนอนเนาะ ก็เลยให้กินตอนเย็นนะ คุณหมอบอกว่าให้กินตอนเย็นเนาะ เช้าเย็น ไป ไปทำอะไรเลยครับ เอาสับปะรดให้พ่อโอเล่ด้วยนะ ตัวนี้ คุณแม่ก็จะเตรียมยาให้ อ่า พี่เสียเอาไปป้อนน้องนะคะ กินครั้งละแปดเม็ดนะคะ กินเช้าเย็น แต่งามโชคเขาเก่งนะคะ กินยาง่าย อะไรจังโบ นี่นะคะ เรายัดเข้าไปงี้เลย งามโชคอาบน้ำแล้วก็ขึ้นมาก็มาเล่นดินนะคะเล่นดิน ก็เหมือนไม่ได้อาบน้ำเลยนะ <laughs> เหมือนคนไม่ได้อาบน้ำเลยอ่ะ ขึ้นมาก็มาปะแป้ง สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะแม่พาดสวัสดียามเย็นค่ะ ตอนนี้ลูกชายเพิ่งมาถึงบ้านนะคะ ไปอาบน้ำ เขาก็คงจะแบบ อยากเล่นเนาะ แต่ด้วยความที่ว่า มืดแล้วนะคะค่ำแล้ว แล้วก็ กลัวไม่สบายก็ให้อาบแป๊บเดียว ขึ้นมา เดี๋ยวให้น้องแข็งแรงก่อนนะคะ เดี๋ยวจะพาไป อ่าเล่นทราย เล่นตรงที่เราอาบน้ำกันนะคะ แม่ตุ้ย โอนหนี้สินแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ ตอนแรกคุณแม่ก็ พาแม่วาดไปเนาะขึ้นแม่วาดแล้วนะคะ ทีนี้พอดีพี่เวียมาก็เลยลง ให้พี่เวียขี่แม่วาดไปอาบน้ำเอาละ นี่นะคะ เป็นยา ต้านไวรัสนะคะ น้องต้องกินเช้าเย็นนะคะ งามไปเล่นน้ำมาสิใช่ค่ะเพิ่งมานะคะ ก็ตอนแรกก็ขึ้นมาตัวดำๆนะคะ เวลา อ่าไม่เห็นดินทราย น้องก็กลิ้งใหญ่เลยค่ะ ตอนนี้ เหมือนชุบแป้งเลยค่ะ เหมือนเอาหมูชุบแป้งเลย อ้าวโพเล่ร้อง กินครั้งละแปดเม็ดนะคะ ครั้งละแปดเม็ด โอ้โห ลื่นลื่นลื่นเอาใหม่เอาใหม่ อ่ะปากดีๆงับ
คงอีกแล้ว
อืม เอาอันนี้ไปให้น้องกินด้วยนะ กินอย่างนั้นเลยนะ พี่ปอนกล้วยนะ เอาสับปะรดให้พ่อเล่ไป เล่ไม่วาดของอะไรเอาหญ้าให้ ใส่รถมา ดูตายังมองตามกล้วยอยู่เลยนะพี่เสีย เอ้ยงามโชคได้อะไรกิน เอ้ยเอ้ยกัดอะไรนั่น ตอนนี้คุณพ่อไปตัดหญ้านะคะยังไม่มาเลยหมอให้กินจนครบโดสใช่ไหม คะใช่ค่ะ ก็ต้องให้ครบกำหนดนะคะแต่หมอก็เตรียมมาให้นะคะก็จะมีเป็นวิตามินนะคะที่เป็นเม็ดแดงๆแล้วก็อ่า ยาถ่ายพยาธิแล้วก็เป็นยาต้านไวรัสนะคะ ตอนนี้ก็กินไปเหลืออีกเหลืออีกหนึ่งเวลา ก็ครบกำหนดที่หมอให้ทานนะคะ อืม งามโชคมองแล้วของหนูล่ะของหนูล่ะ หนูกินหญ้าเอาลูกไปได้ไหมนะ ได้ไหม เอ้ยโพลิสวัสดีโรนะคะ พี่เสียของเราก็ เราต้องมอบช้างทุกเชือกให้พี่เสียนะคะเพราะพี่เสียเป็นคนที่ อ่าดูแล ได้หมดนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะฝึกให้พี่เสีย เป็นควานพ่อโอเล่เลยนะแทนคุณพ่อ เดี๋ยวให้พ่อโอเล่หายตกมันก่อนนะคะ คือจะให้เขาจับได้ทุกเชือก ไม่ต้องให้น้องเยอะลูกให้แค่นั้นพอสับปะรด ขี้ยาก เดี๋ยวพ่อก็ตัดหญ้ามาแล้ว วันนี้คุณพ่อไปตัดหญ้าคนเดียวนะคะ อ่า พอดีบ่มีมันนี่ค่ะบ่ไม่มีมันนี่จ้างจ้างคนช่วยตัด พ่อก็เลยไปตัดคนเดียว ไว้ให้เยอะๆเลย ดูเหมือนงามโชคเขาไปอาบน้ำมาเขาก็จะสดชื่นหน่อยเนาะ หน้าตาเขาก็จะ อ่าสบายตัว เพราะว่าอยู่ที่โรงพยาบาลก็อาบน้ำฉีดนะสายยาง โพลี่เขาก็ นิ่งนะคะเขา ถ้าเขาได้กินเขาก็จะอยู่อย่างนี้นะเนี่ยน้องๆโยนหญ้าให้นะคะ เขาก็กิน ก็เขาก็จะเคลี้ยงของก็เฉพาะเวลาที่เขาแบบน่าจะปวดขมับเนาะ ก็ไม่รู้ว่า อีกนานเท่าไหร่พ่อเล่จะหายตกมันนะคะ เราก็อยากให้คุณพ่อหายเร็วๆเนาะ จะได้ อ่าไปครบทีมนะคะ อืม เซบโบบักลา สวัสดีค่ะพี่พุทธิพงศ์นะคะแซบหลายครับ อยู่บ้านเฮาอีหยังก็แซบหมดครับ คั่ว
ว้าว หมดเลยบอก
คั่วหมดนั่นเลยลูก แล้วแล้วนึ่งระบอก
โอ้ยทำอะไรที่หลังเยอะ
อ๋อ ปูเป้อาบน้ำเสร็จยัง อืมตีสับปะรดเป็นตาแซ่บเนาะงาม ดูแต่ละคนเขาขมักเขม้นในการกินมากๆนะ ทั้งคุณพ่อทั้งคุณแม่แล้วก็คุณลูกนะคะ เพราะเป็นครอบครัวกินจุนะคะ ครอบครัวกินจุ ดูท้องแม่วาดแบบ แหลมมากๆเลยอะ่ะ ไหนพี่เป้มาหรือยังพี่เป้อะ อาบน้ำเสร็จมาหาแม่เด้อ อืมอืม งามเอ้ยงาม เป็นยังไงไปอาบน้ำมาสนุกไหม สนุกไหมครับ อืม คงจะสนุกเนาะ เอาละแข็งแรงเร็วๆเด้อ <laughs> กินด้วยเล่นด้วย เออ โอ้โห เหมือนกันเลยแม่ลูกคู่นี้ เอ้ย ดูพ่อเล่กินเรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยกว่าเพื่อน งามโชคก็จะเหมือนแม่ ดูแล้วก็น่ารักนะคะช้าง ยืนนิ่งๆก็น่ารักเนาะ อืม แล้วหนูโยนมาทำไมลูก มันหลุดมาบ่ โอ้ นี่ไม่เก็บให้เด้อ ไม่เก็บให้เด้อ โอ้ยคนเก่งกินอร่อยเลย งามโชคเก่งมากๆเลย ว่านอนสอนง่ายด้วย แม่ไปด้วยไหม ไหน ลุงจะไปไหน คุณพ่อแชทมาให้ เอ่อ ให้ไปช่วย ยกหญ้าขึ้นนะคะ เพราะว่าร้อนเนาะ ไม่เสร็จง่ายลาเอ้ยแข็งแรงแล้วนะลูก ไม่เจ็บไม่ไข้แล้วนะคะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับแม่แอน ขอบคุณคะแนนที่ส่งมาให้น้องงามโชคนะครับผม อ่าเดี๋ยวจะไปช่วยเอาหญ้าขึ้นรถนะคะ ไปช่วยคุณพ่อตัดหญ้าก่อนนะคะ ก็ขอบพระคุณนะคะที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เป็นห่วงน้องงามโชคนะคะ ที่รักและเอ็นดูน้องนะคะ ก็ขอให้ผลบุญที่พ่อแม่ เอฟ ซี ได้อ่าหนุนนำกับช้างทำบุญกับช้างสัตว์ใหญ่สัตว์คู่บ้านคู่เมืองนะคะ ก็ขอให้กลับไปร้อยเท่าพันทวีนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ก็ขออนุญาตปิดไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ